นะคะมันฝาดเสียวตอนนี้ทีมช่างเอาเชือกไปมัดไว้แล้วใช่ไหมพี่เฟื่อง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ แมน
เอาเชือกไปมัดไว้แล้วนะคะนี่ค่ะ
เอาเชือกไปมัดไว้แล้วก็
ไปมัดไว้นะคะแล้วก็เผือกกันลมเนาะ
ใช่แล้วตอนนี้ช่างก็เอานั่งร้าน
เดี๋ยวเอานั่งร้านขึ้นไปอีกนะคะ
ช่างทุยเอานั่งร้านไปทำอะไรคะ
จะเอาขึ้นให้ได้ครับ
ฮะ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ได้รอรถเครนนะฮะงานนี้
ถึงกับอึ้งเลย ถึงกับอึ้งเลย จะไม่รอรถเครนแล้ว
โอ้ช่างคุยมีอะไรช่วยไหม
นี่
เดี๋ยวพี่เฟื่อง
ถึงกับอึ้งเลยนะคะ
เดี๋ยวพี่เฟื่อง
ไม่รอรถเครน
นี่ค่ะช่างทุยนะคะ ไม่รอรถเครนแล้วนะฮะงานนี้ เอานั่งร้านขึ้นไปต่อแล้วต่อให้มันสูงขึ้นหน่อยนี้
นี่ ใช่ ใช่
ไปเดินดูนั่งร้านอีกแล้วนะ
โอ้โหไหน
ทีมช่างจะเอานั่งร้านมา
โอ้ ใช่ ไม่รอรถเครนแล้ว
ยังไงต้องเอาขึ้นวันนี้ให้ได้
นี่ช่างใจร้อนแล้วไม่ไหวแล้ว
คงไม่ได้รอแล้วนะคะตอนนี้
นี่นะคะ ช่างใจร้อนไม่ไหวไปแอนมา
โทรศัพท์มันจะร้อน
โอ้ลละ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 
<laughs>
โอ้โหนี่นะ
อ่ะพี่เฟื่องหนูจะไปช่วยเพิ่นหนูจะไปช่วยต่อนั่งร้านแป๊บหนึ่ง
โอ้โห เดี๋ยว
พี่เฟื่องนั่งอยู่ตรงนี้พี่เฟื่องนั่งอยู่ในรถแล้วก็ถ่ายคลิปให้หนูด้วย
โอ้โห โอ
ซูมห้นูซูมแล้วหนูซูมแล้ว
เดี๋ยว ซูมให้เรียบร้อยนะเพราะไม่มีมือซูม
นี่
โอเค
นิ่งๆนะนิ่งๆนะ
ไม่นิ่งหรือนิ่งไม่รู้ อ่ะนี่นะคะเดี๋ยวเรามาตรงนี้ดีกว่านะคะ นี่นะคะแอดแอนก็วิ่งไปแล้วนะคะ วิ่งไปช่วยนะคะวิ่งไปช่วย นะคะ นี่นะคะแอดแอนก็ไปช่วยแล้วนะคะ นะก็ นี่นะคะก็ช่างก็เอามาอีกแล้วนะคะ FC โอ้เสียงใครร้องเพลงเนาะเพราะจังเลย โอ้พอฟื้นพอฟื้นหมวดฟื้น นี่นะช่างก็เดินไปเอานั่งร้านอีกแล้วนะคะ FC เนาะคือต้องทำให้สำเร็จนะคะไม่ย่อท้อนะคะไม่ย่อท้อนะคะ ตอนนี้แอดแอนก็ไปช่วยนะคะนี่นะคะตอนนี้แอดแอนไปช่วยนะคะ เฟื่องก็ถือกล้องนะคะจับกล้องนะคะเนาะเพราะว่าเราก็ไม่สันทัดเท่าไหร่นะคะในเรื่องของช่างนะคะไปก็จะเกะกะเขามากกว่านะคะ นี่นะคะช่างทุยทีมช่างไม่ยอมแพ้นะคะ เนาะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค เสร็จแล้วป่ะ
มาแล้วนะคะมาแล้ว ก็คือว่าตอนนี้ เขาเรียกว่า ไอ้นั่งร้านน่ะ ดินมันตัน
อืม
ต้องทำการเอาดินออกก่อน
อ๋อ
เพราะว่ามันเอาเสียบลงไปข้างที่รูมันไม่ได้
อืม
นะให้ช่างเขาเคาะออกก่อน
อืม
ค่ะ ก็คือถ้าเราใส่นั่งร้านขึ้นไปปุ๊บช่างก็จะได้ทำงานแบบ ไม่ต้องหวาดเสียว
ใช่อันนี้แบบขึ้นไปแล้วโอ้โหเห็นขาช่าง
ค่ะ โอ้เห็นเลยเห็นเลย
สั่นเลย
เดี๋ยวอย่าว่าแต่ขาช่างเลยขาเราก็ยังสั่น
<laughs>
นะคะ เขาออกแล้วเขาออกแล้ว เดี๋ยวเราจะรออัปเดตนะ FC น้องพี่เฟื่อง
แมน
เราจะรออัปเดตนะคะ ว่าทีมช่างจะทำสำเร็จหรือไม่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ เราก็จะเกาะติดสถานการณ์อยู่ใต้ต้นร่มไม้ตรงนี้แหละนะคะเราจะไม่ไปไหนนะ
แมน
เพราะว่าพี่เฟื่องเขามีอาหารครบเขาห่อเสบียงมาด้วย
โอ้โห
นี่ นะเสร็จ2 ทุ่มเขาก็อยู่นั่งอยู่2 ทุ่มตรงนี้แหละ FC
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ รู้สึกว่าจะหิวกันทุกคน
นะคะ นี่นะคะอันนี้ถ่ายมุมไกลนะ ไม่ได้ไปอยู่ใกล้ช่างนะ
ใช่พอเดี๋ยวจะเกะกะช่าง
เราใช้ซูมเอาค่ะ นะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากผลิตภัณฑ์ TP Coffee TP Skin เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำซีพัทคอนพลัสเบต้าคูแคนด้วยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมช่างบ้านน้องเมย์นะคะ ค่ะ จากช่องเฟิร์นสายรักวาสนาแฟมิลี่นะคะ FC ทุกท่าน นะขอบคุณที่ท่านสั่งค่าคอมมิชชั่นให้กับทางช่องนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราอัปเดตแบบเรียลไทม์เลยนะ สวัสดีค่ะ กิโอนโจแล้ว
นี่
ต้องไปวันที่14ปีเปื่อนประใบพยาบาล
อะไรมันมือเลย อ่ะนี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ TP Coffee TP Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะ นี่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ชามาเอ้ยขออภัยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ครีมบำรุงผิวหน้า เซรั่มบำรุงผิวหน้า เจลล้างหน้า เจลอาบน้ำซีบัคทอนพลัสเบต้ากูแคนนะคะ เสื้อปูปริจิตสวยๆ งามๆนะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะ สวัสดีนะคะ